วิธีการพิมพ์ซองขาวขนาดมาตรฐานด้วยเครื่องบราเดอร์เทคโนโลยี inkjet ขนาดของซองขาวขนาดมาตรฐาน ความกว้าง 235 มิลลิเมตร หรือ 9.25 นิ้ว ความสูง 108 มิลลิเมตร หรือ 4.25 นิ้ว ในการพิมพ์นี้แนะนำเลือกเป็นขนาดคอม10 เปิดโปรแกรมขึ้นมาเพื่อทำการพิมพ์หน้าซองค่ะ ในคลิปนี้จะใช้ Microsoft Word นะคะ ทำการเลือกเครื่องพิมพ์ที่เราจะทำการพิมพ์ค่ะ ไปที่ไฟล์ เลือกที่ Print หรือพิมพ์ หัวข้อ Printer หรือเครื่องพิมพ์ เลือกเครื่องพิมพ์ที่เราต้องการจะใช้งานพิมพ์ซองค่ะ จากนั้นกดย้อนกลับมายังหน้าเอกสาร กดไปที่หัวข้อ Layout หรือเค้าโครงหน้ากระดาษ แล้วกด Size หรือขนาด จากนั้นเลือกคอม10 ค่ะ และไปที่ Orientation หรือการวางแนว เลือก Landscape หรือแนวนอนค่ะ จากนั้นออกแบบหน้าซองตามต้องการได้เลยนะคะ เมื่อออกแบบเรียบร้อยแล้ว ให้วางซองที่ช่องป้อนกระดาษด้านหลัง 1 ซอง เปิดถาดป้อนกระดาษด้านหลัง ยกก้านประคองกระดาษขึ้น ค่อยๆกดและเลื่อนแค่ปรับกระดาษ ให้พอดีกับขนาดของซอง ระวังอย่าให้แน่นจนเกินไป โดยหงายด้านที่ต้องการพิมพ์ขึ้น หันหัวซองเข้าไปด้านในเครื่องให้ชนกับลูกยาง เครื่องจะดึงกระดาษไปเล็กน้อย เมื่อใส่ซองเรียบร้อยแล้วสำหรับเครื่องที่มี MP Tray ที่หน้าจอเครื่องจะแสดงเมนูให้ตั้งค่า MP Tray Setting ขึ้นมา แนะนำให้กดตามขั้นตอนดังภาพเพื่อกลับสู่หน้าจอหลักสำหรับเครื่องหน้าจอทัชสกรีน ให้กดโอเคสำหรับเครื่องหน้าจอ LCD 1 บรรทัด ให้กดลูกศรลงเพื่อเลือก Exit สำหรับเครื่องหน้าจอ LCD สี ให้กดลูกศรทางซ้ายเพื่อเลือก No จากนั้นตรวจสอบการตั้งค่าก่อนการพิมพ์อีกครั้ง ไปที่ไฟล์ เลือกที่ Print หรือพิมพ์ เลือก Printer Property หรือคุณสมบัติเครื่องพิมพ์ หน้า Printer Property หรือคุณสมบัติเครื่องพิมพ์แสดงขึ้นมา หัวข้อ Paper Source หรือแหล่งกระดาษ เลือก MP Tray หรือถาดอเนกประสงค์ แล้วกดโอเคค่ะ จากนั้นกด Print หรือพิมพ์เพื่อสั่งพิมพ์ซองค่ะ
Brother at your side.